สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเปิดเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เจ็ดนาฬิกาทาง Channel YouTube นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางชั้นเรียนนะครับก็จะเป็นเวลาประมาณถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกานะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเป็นประมาณ สิบนาฬิกานะครับทางชั้นเรียนหรือว่าทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยจะสามารถรับชมได้ก่อนนะ ใครที่จะสามารถเข้ามาอยู่ในห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเลขพยากรณ์แล้วก็ อยู่ในชั้นเรียนเนี่ยก็คือต้องสมัครเรียนก่อนนะครับขั้นตอนอะไรยังไงตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครสามารถ โทรเข้ามานะครับ ไลน์เข้ามาหรือว่า ทักเข้ามาทางเพจก็ได้นะครับครูเอกเลขพยากรณ์นะครับลอง มาสอบถามก่อนถ้าใครอยากอยู่ในครอบครัวเลขพยากรณ์กับครูเอกเนาะโอเคนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจที่ขอมานานมากนะครับแล้วก็เป็นประเด็นเป็นประเด็นอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเลขกลุ่มนี้มันเป็นเลขเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าผมเชื่อว่าคนขอเนี่ยเขาอยากจะรู้สึกว่า เขามีเลขเนี้ยที่มันมีเลขคู่หนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยโอเคอ่ามันจะมีผลอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือวันนี้ก็คือสองเจ็ดแปดเก้านะครูเอกตั้งชื่อไว้ว่า อ่ามังกรผู้แบกรับนะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะประกอบด้วยเลขคู่สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็จะมีสองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับใครอยากจะกลับไปย้อนชมเลขกลุ่มสามตัวก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็มีกลุ่มสองเจ็ดแปด แปดเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดนะครับทำไว้แล้วทั้งสอง กลุ่มนะ ทั้งเลขคู่และเลขกลุ่มทำไว้หมดแล้วนะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับก่อนที่จะมารีวิวเลขสี่ตัวนะครับพอดีว่ามีประเด็น เกี่ยวกับเลขนี้นอกจากเรื่องที่แบบว่าเอ้ยมันถือว่าเป็นมังกรเหมือนเป็นอะไรไหมเนี่ยนะครับก็มีประเด็นหนึ่งก็คือเลขสองเจ็ด สองเจ็ดเนี่ย ที่ถ้าใครเคยติดตามคุยที่ทำเลขรีวิวก็คู่แล้วก็เลขสามตัวมาแล้วนะครับ มันหลายคนจะรู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมครูเอกถึง มองไปเชิงบวก ของเลขกลุ่มนี้อยู่พอสมควรเลขคู่นี้เลขกลุ่มที่มันมีสองเจ็ดอยู่พอสมควร บางคนถึงก็แบบบางคนแอนตี้เลยนะซึ่งสมัยแรกๆนี่ครูเอกก็โดนเยอะนะครับหลังๆก็มีบ้างนะครับแต่ครูเอกรู้สึกว่า มันเป็นมุมมองที่ครูเอกได้สัมผัสมากับตัวเอง ตรงๆนะ แล้วก็หลายเคสมากจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันออกไปทาง เชิงบวกก็ได้เชิงลบก็ได้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ครูเอกประสบการณ์กว่าสิบกว่าปีนะที่ทำนายมาก็คือ มันขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาด้วยว่าเจ้าชะตาจะอย่างที่อย่างที่ตั้งชื่อวันนี้คือสามารถแบกรับ สิ่งที่เขาจะเจอได้ไหม ถ้าเขาแบกได้คือจบแต่ถ้าเขาแบกไม่ได้เนี่ยก็แน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วที่ครูเอกเห็น ที่เอกไปเจอที่ครูเอกได้สัมผัสแล้วก็ที่ได้ทำนายจริงๆเนี่ย คือเขาเครียดก็จริง แต่เขามีอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหม เขาเครียดแต่เขามีอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับแล้วเราอ่ะสมมุติเราเป็นคนไม่ได้ใช้เลขนี้เรารู้สึกว่า เออเราที่ศึกษามาก็เป็นลักษณะของความเครียดความอะไรแต่สิ่งที่เราจะตอบโต้เขาไม่ได้เลยคือเขารวยกว่า เขามีเงินมากกว่า นึกออกใช่ไหมคือเราผมเลยพูดไม่ออกว่าโอเค เบอร์คุณมันไม่ดีนะแต่ผมจะบอกแนวทางที่เขาเป็นซึ่งถามว่ามันตรงไหมก็ตรงแหละ แนวทางที่เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอนั่นแหละ แล้วถามว่าเขาเปลี่ยนไหมหลายคนที่ครูเอกอธิบายจนครบทั้งสองด้านนะทั้งด้านบวกด้านลบ หลายคนไม่เปลี่ยนนะครับเขายังใช้เบอร์เบอร์ที่มันมีเลขคู่นี้อยู่ ซึ่งก็แล้วแต่คนพิจารณานะอันนี้คือไม่ใช่ว่าครูเอกบอกว่ามันเอ้ย ชี้ให้เห็นทางบวกทางลบแล้ว มันจะดีไปเลยดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับที่คนคนนั้นนะเขาโอเคกับสิ่งนี้ไหมถ้าเขาโอเคก็แล้วแต่เลยครับแต่ถ้าเขาไม่โอเคโอเคจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ว่าก็ว่าว่ากันว่าจะเอาเลขคู่ไหนอะไรไงนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังก่อน เล่าให้ฟังก่อนถามว่าหนักไหมก็หนักพอสมควรเลขกลุ่มนี้นะครับอ่ะมานะครับมาเข้าสู่รีวิวกลุ่มเราสองเจ็ดแปดเก้านะ ขอพูดถึงหลังก่อนเดี๋ยวด้านหน้ามาคุยกันนะครับขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับที่เป็นที่มาของการตั้งชื่อวันนี้ก็คือมังกรผู้แบกรับนะครับมังกรแน่นอนมาจากไอ้เจ็ดแปดเก้านี่แหละแต่จริงๆแล้วคนลักษณะเจ็ดแปดเก้าท้ายนะ มาอธิบายเป็นช็อตๆเลยดีกว่านะครับคนลงท้ายเลขเก้าครับเป็นคนที่รักอิสระสันโดษนะครับสัมผัสไวเดาใจยากนะในงานในด้านด้อยนะครับก็คือเขาจะคิดอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยแต่ข้อดีของเขาคือลักษณะการคิดของเขามักจะไปในทางที่มันเป็นไปได้ คนเก้าท้ายในหัวไบรท์เสมอ คือคิดอะไรออกแล้วอยากจะทำให้มันทำเขาก็ ไปแนวนั้นเลยนะครับแต่สิ่งแต่เขาจะตัดสินใจส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยไปขัดกับใครเท่าไหร่สำหรับคนที่ตัวตนเป็นเลขเก้านะครับแต่ว่ามันอาจจะดูไม่เหมือนใครคือคนที่มีลักษณะเหมือนความคิดไม่เหมือนคนเลขเก้าเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไอ้คนเนี้ยมันเพี้ยนมันคิดไม่เหมือนชาวบ้านอะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะไม่ชอบใจคนตัดสินใจแบบเลขเก้าท้ายเท่าไหร่แต่ว่า คนเลขเก้าท้ายจะไม่ปะทะจะไม่อะไรด้วยนะครับแล้วทีเด็ดของกลุ่มนี้จริงๆแล้วมันคือเลขแปดในตำแหน่ง อ่าในตำแหน่งแนวคิดคือเขาเป็นคนที่ตัวตนเป็นคนที่แบบคิดอะไรรูปแล้วก็ไม่ค่อยปะทะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำสิ่งนี้แหละ เขาจะทำทันที คือเขาไม่คนไม่ยอมเสียโอกาสที่รู้สึกว่ามันจะคว้าได้กับมือแล้วมันต้องคว้าเลย เขาจะไม่นั่งรอถามว่าคนนี้ตัดสินใจเร็วแล้วก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไหมแน่นอนครับตัดสินใจเร็วมาก แล้วทำทันทีแล้วตัดสินใจปุ๊บมันต้องได้ทำเพราะอะไรเพราะตำแหน่งต่อมาก็เป็นเลขเจ็ดคือเขาคิดแล้วมันต้องทำมันต้องก่อร่างสร้างตัวเป็นของที่ต้องทำให้ได้ เนี่ยแหละผมเลยมองว่าบางบางครั้งงานสมัยยุคนั้นเนี่ยที่บอกว่าเจ็ด แปด เก้าท้ายทำไมมันจะแบบ มันจะดูเหนื่อยดูหนักดูคิดการใหญ่การไกลอะไรเกินไปไหมแต่ในมุมมองณปัจจุบันนะครับของเวมองว่าเจ็ด แปด เก้าท้ายก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือนะต้องเป็นเจ็ด แปด เก้านะถ้าเป็นเลขอื่นอีกอย่างหนึ่งนะเจ็ด แปด เก้าท้ายก็ไม่ได้แบบมันจะดูหนักดูอะไรเพราะลงท้ายมันเป็นเกตมันเป็นเก้าแล้วตามตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดเพราะนั้นเกตมันก็คือการตัวตนของเขามันมันคุมอยู่อ่ะมันดูแลอยู่ว่า เออจะเอาไหมไม่เอาไม่ได้เป็นเจ็ดท้ายไม่ได้เป็นแปดท้ายแต่คือเก้าท้าย เก้าต้องมาก่อนการตัดสินใจของเลขเก้าต้องมาก่อน สิ่งนั้นเป็นไปได้ไม่เบียดเบียนใครแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ชอบแล้วแล้วตัดสินใจทำสิ่งนั้นแล้ว ต้องทำทันทีแล้วจริงจังทุกอย่างที่ตัดสินใจนั่นคือเด็ดขาด เด็ดขาดกว่าสามห้าเมื่อวานอีกที่คุย <laughs> เด็ดขาดก็อีก เมื่อวานไปสามห้ายังพิจารณาแล้วก็ทำแต่นี่คือชอบเห็น เปิดโอกาสเปิดไอเดียแล้วทำเลย เพราะนั้นคนคนนี้ทั้งเรียนรู้ได้เร็วใช้สัญชาตญาณแล้วก็ทำทันที ไม่สนว่าเรื่องนั้นจะทำยากแค่ไหนเขาถ้าตัดสินใจเราต้องได้ทำ จริงจังมากเจ็ด แปด เก้าเนี่ยนะครับ แล้วกลุ่มนี้ตัวแปรสำคัญตัวแปรสำคัญนะครับมันเป็นอยู่ที่เลขสอง ที่เป็นวิธีการทำงานนะครับถ้าใครในจะทราบวิธีการทำงานเขาเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆมีลำดับมีขั้นมีตอน ทำได้อย่างหลากหลายแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่คือทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีแต่เป็นลักษณะงานที่เข้าได้กับทุกคนเลยนะครับ ผมจะบอกว่าสองเจ็ดมันไม่ใช่งานบริหารแต่เป็นงานเหมือนการรับผิดชอบ สิ่งที่อยากจะทำ และยิ่งมาอยู่ตำแหน่งตัวงานแล้วด้วยคือทุกรายละเอียดเขาต้องรู้หมดแล้วเขาต้องจริงจังและเขาต้องสามารถทำสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเนี่ย นะครับ อธิบายกับทุกคนได้แล้วต้องสิ่งที่เขาคิดในหัวมันต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นถามว่ากลุ่มนี้เครียดไหม โชคดีที่มันเป็นก้าวท้ายไม่เครียดหรอกแต่วิธีการทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อย รับผิดชอบค่อนข้างสูงแล้วเขาเป็นคนที่ชอบรับผิดชอบเนี่ยถ้าใครบอกว่าสองห้ารับผิดชอบเยอะแล้วนะสองสี่ก็รับผิดชอบเยอะนะสองเจ็ดนี่สุดในบรรดาความรับผิดชอบในแง่มุมของการแบบทำงานร่วมกับผู้อื่น แบบ ช่วยเหลือเพราะว่าเลขสองเขาเป็นเลขแห่งการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับการช่วยเหลือการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย นี่คือหนัก สองแปดว่ายังอันนั้นแล้วสองเจ็ดนี่หนักกว่าอีกนะครับ สองแปดว่าวงกว้างอันนี้ ทุกคนที่เข้ามาหรือคนที่ทำงานร่วมกับคนสองเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องแบบ อาจจะต้องแบบเป๊ะๆเขาต้องได้ถ้าเขาได้เป็นคนดูแลทุกคนนะโอ้โหนี่ต้องเป๊ะผมถึงบอกว่าเขาเป็นมังกร ของผู้แบกรับโดยตรงใครก็ได้ทุกคนก็ได้ที่เขาอยากจะทำด้วย มันต้องลงดีเทลทั้งหมด ก็เหนื่อยครับค่อนข้างเหนื่อย อยู่พอสมควรถามว่าดีไหม คือถ้าคนแบบนี้คนทำงานด้วยชอบนึกภาพออกใช่ไหมเขาชอบอยู่แล้วแหละ คนที่อยากจะทำอะไรอธิบายทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนแล้วก็ดูแลไปด้วยกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นนายจ้างนะสองเจ็ดแปดเก้าเป็นนายจ้างคือเขาทำงานร่วมกับลูกจ้างได้เลย แบบสุดๆอ่ะ เข้าถึงเลย ผมว่าใกล้เคียงกับแปดเจ็ดแปดเก้าด้วยซ้ำแล้วถามว่า รายละเอียดกับคนเนี่ยดูดีกว่าด้วย คือไม่ใช่เชิงบริหารแบบว่าการสั่งงานนะมันไปนั่งทำกับเขาอะไปทำด้วยกัน ไปทำแบบรายละเอียดด้วยแล้วก็ถ้าเกิดทำแทนได้เขาก็ทำแทนเลย นึกออกใช่ไหมเป็นหัวหน้าแบบนั้นแล้วยิ่งถ้าเป็นลูกน้องสมมติคนเล่นเป็นลูกน้องนะ โอ้โหช่วยคือหัวหน้านี่รักตายเลย นะแต่ข้อด้อยของคนเล่นนี่คือเขายังจะมีความที่แบบ อย่างแรกเนื่องจากความเครียดนะแล้วที่สองคือเขาจะมีความเนี่ยมันต้องทุกกระเบียดนิ้วอะ เรื่องที่มันอยู่ในหัวจะเยอะแยะมากมายแค่ไหนก็ต้องทำให้มันได้ นะครับก็ต้องทำให้มันได้มันก็เลยจะดูตึงในความคิดไปนิดหนึ่ง ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ตือเป็นมนุษย์ต้องอ่ะคืออาจจะกดดันนิดหนึ่งนะครับนี่คือเลขท้าย ส่วนเลขหน้าที่ถามเข้ามาว่ามัน ถือว่าเป็นกลุ่มมังกรที่โอเคไหม เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ถ้าเป็นบุคลิกสี่ตัวหน้านะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดรับผู้คนนะ ถึง ถึงเขาจะดูดุในในในลักษณะของการทำงานที่ดูจริงจังอะแต่ภายนอกอะเขาเป็นคนที่ เข้ากับทุกคนได้แต่งตัวค่อนข้างดีค่อนข้างเนี้ยบเนี้ยบสุดๆอะ ใครเห็นปุ๊บจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แต่งตัวดีมากแบบ เหมือนแบบ ทุกครั้งที่จะออกงานเขาจะต้องแบบ เตรียมตัวทั้งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้เตรียมตัวอย่างดีเลย แต่มันจะเหมือนกับออกงานตลอดเวลานึกออกไหม <laughs> ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะกินจะอะไรพวกนี้คือเป็นมนุษย์เจ้าระเบียบอยู่พอสมควรมันก็เลยกลายเป็นอาจจะดูตึงสำหรับบางคนแต่บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ก็ดีนะเขาก็เหมือนแบบ แบบทุกทุกอย่างต้องถูกกาลเทศะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูได้ทั้งคือให้นึกถึงภาพ เราเห็นเลขมังกรนะที่ดูมีความภูมิฐานมีความนั้นนี่ก็ภูมิฐานน่าเชื่อถือแต่ติดเนียบด้วย ติดเนียบติดแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะดูง่ายกว่า เหมือนอาจงอาจารย์ครูสอนนาฏศิลป์อะไรเงี้ยนึกออกไหมครูสอนศิลปะอะไรเงี้ยที่เป็นผู้หญิงอ่ะ หอลำไทยอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือเหมือนอาจารย์แบบนั้นอาจารย์ที่มันต้องเข้มงวดด้วยแล้วก็ดูดีดูปราณีตด้วยนะตามแต่งตัวนะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าถือว่ามีเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองไหมคือเขาอยู่ทุกที่นะถ้าเขาได้ออกงานเขาก็อยู่ทุกที่เขาก็ไปโผล่ทุกที่เลย รับผิดชอบดีครับ โอกาสที่เข้ามาก็ถือว่าเยอะนะถ้าเกิดมองอีกเรื่องนึงที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภายนอกโอกาสที่เข้ามาก็ถือว่าเยอะเขารับแทบทุกงาน นะครับเขารับแทบทุกงานเช่นเดียวกันก็ถือว่า แล้วแต่คนชอบอะถ้าชอบงานเยอะก็เอาเลขนี้ไปแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันดู เอ่ออะไรนะระเบียบรัฐเกินไปหรือเปล่าเออแล้วแต่นะครับก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเงิน อันนี้สำคัญเลย เพราะหลายคนบอกว่าสองเจ็ดมันคือเลข ที่แบบเกี่ยวกับการสร้างหนี้สร้างสินต้องทุกข์ยากเกี่ยวกับความลำบากอะไรพวกเนี้ย ผมให้มองแบบนี้ครับสิ่งที่ผมเจอ คนสองเจ็ดเนี่ยกับคนหกเจ็ดนะมีความคล้ายกันอย่างคือ เขาจะไม่พอใจในสิ่งที่เขามีอยู่ ที่ผมเจอส่วนใหญ่นะ เขามักจะคิดว่าบางคนที่ที่ผมไปเจอเขามักจะคิดว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันคุ้มค่าเท่านั้นที่จะต้องจ่ายที่จะต้องหา ที่จะต้องนำมาซึ่งรายได้เนี่ยทุกทุกอย่างมันก็ มันมีค่าเสมอ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ผมจะเรียกได้ว่าอะไรคนมัธยัสถ์คนเขียมอ่ะ หกนี่เป็นตัวเงินนะสองนี่เป็นอาจจะเป็นทรัพย์สินเป็นอะไรพวกเนี้ยด้วย ก็เลยผมมองว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ย เต็มสิบผมให้สิบนะ เงินแทบไม่หลุดเลยจะหลุดไปไหนจะไปทำอะไรรู้ทุกบาททุกสตางค์ว่าตัวเองจะต้องใช้เงินทำอะไร รู้หมดรายละเอียดเยอะมาก ส่วนการหาเนี่ยมันมีแบ่งเป็นสองประเด็น คือถ้าเกิดว่าตัวเขาเองไม่ได้มีทุนอยู่แล้วไม่ได้มีทุนหนาๆเพื่อจะเอาไปต่อยอดอะไรพวกเนี้ยเขาจะเป็นคนลักษณะของแบบ ชอบหยิบจับยืมเงินมาลงทุนอะไรพวกเนี้ยเพราะเขาชอบบริหารการเงิน มันก็เลยอาจจะทำให้เครียดตรงเนี้ย ทำให้เครียด แต่ถ้าลองนึกอีกภาพหนึ่งนะซึ่งเคสเนี่ยผมเจอบ่อยจนผมรู้สึกว่า มันแล้วแต่คนแล้วกันนะครับมันแล้วแต่โอกาสของคนก็คือเคสของคุณมีเงินอยู่แล้วมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งอยู่แล้วหรือคุณเติบโตมาจากการแบบ หาเงินอย่างเงี้ย แล้วคุณมีเงินก้อนอยู่แล้วแล้วคุณมีใช้เลขนี้ด้วย นี่ตรงแนวเลยคุณจะใช้อะไรจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรจะลงทุนอะไร โคตรละเอียด นะครับหาเงินเก่งนะ บริหารจัดการก็เก่งนะครับ แต่แค่จุดที่ต้องระวังคือตอนที่คุณใช้เลขเนี้ย การเงินของคุณมันโอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคคุณจะชอบเป็นคนนิสัยที่แบบ ดึงนั่นดึงนี่มาทำอ่ะให้มันเครียดหนัก ถ้าไม่ไหวคือถ้าคุณไม่ไหวอ่ะมันจะกลายเป็นการสร้างหนี้สร้างสินได้ อันนี้กรณีเดียวนะที่ที่เกิดแต่ส่วนใหญ่กรณีนี้แหละ ที่เขาเอาไปใช้ในการ ในการทำนายว่ามันเป็นจุดที่แบบโอ้ยอย่าใช้เลยมันหนักมันต้องเครียดเกี่ยวกับการเงิน แต่อย่างที่ผมบอกคือผมเห็นกับตา เบอร์ญาติพี่น้องผมก็เยอะแล้วก็ที่เขามีเงินมีทองก็เยอะแล้วก็เบอร์ที่คนมาปรึกษาก็เยอะ ไอ้สองเจ็ดเนี่ยนะแล้วยิ่งเป็นกับพวกมังกรเนี่ยแล้วนะพวกการเงินเนี่ย คือถ้าดีก็ดีเลยแต่ถ้ายังไม่ดีหรือกำลังก่อร่างสร้างตัวอะไรให้ระวัง ให้ระวังให้มากแล้วเราใช้เลขนี้อยู่ให้ระวังให้มาก อย่าไปก้าวกระโดดเพื่อที่จะเฮ้ยมันต้องมีมันต้องได้มันต้องมีมันต้องได้ เพราะโอกาสที่จะแบบกว่าจะไปมันจะความเครียดของเราถ้าเรารับไม่ไหวเราทนไม่ไหวอ่ะ ต่อแรงกระแทกเนี่ยโอ้ย ไม่ไหวครับ เพราะคุณยืดหยุ่นน้อยอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเลขเนี้ย เป็นเลขเลขเนี้ยแล้วดันไปชอบเกี่ยวกับเรื่องของการพนันด้วยเนี่ยโอ้อันนี้จบเลย <laughs> อย่านะครับอย่าแตะต้องเลยเรื่องนี้นะครับอ่ะโอเคนี่คือการเงิน คือผมขอแบ่งเป็นสองอย่างแล้วกันคือมันมันสุดขั้วเหมือนกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเป็นแนวปกติหรือว่ามีเงินทุนอยู่แล้วเนี่ยเต็มสิบผมให้ เก้าจุดห้า เลย แต่ถ้าลักษณะของคนใช้เนี่ยมันไม่มีเงินทุนยังไม่มีอะไรก่อร่างสร้างตัวอะไรพวกเนี้ย อันนี้ให้ระวัง เต็มสิบก็ให้ระวังอย่างมากให้สัก สี่ถึงห้า เลย คือคุณต้องชั่งใจตลอดเวลาในการใช้จ่ายนะครับในการบริหารจัดการนะโอเคนี่คือ เกี่ยวกับการเงินเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักเอาอันนี้ อันนี้ผมขอให้มองไปในมุมที่แบบเขาชอบคนบริหารจัดการมันตึงอ่ะ ความรักอาจทั้งบุคลิกด้วยแหละมันก็เนี้ยบมากๆอะไรพวกเนี้ย ก็ความรักก็ถือว่า คนเข้าหายาก แต่ว่าถามว่าเข้าหาได้ไหมก็ได้ แต่พอเข้าหาแล้วคุณก็ชอบบริหารจัดการเขาไงคุณจะไม่ไม่ไม่ชอบให้เขามาสั่งมาอะไรคุณจะต้องจัดการทุกอย่างเลย เออ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็แม่ศรีเรือนชนิดแบบโอ้โห หนังเกาหลีเขาเรียกว่านะห้องอะไรนะ <laughs> ที่เป็นที่เป็นหัวหน้าห้องเครื่องอะ อะไรอย่างนั้นอะอ่าหัวหน้าเชฟหัวหน้าแม่ครัวอะไรเงี้ยโหดูดุอะประมาณนั้นเลย นะครับก็ความรักก็เลยมองว่ามันตึงไปนิดนึง แล้วอาจจะมีปัญหาในระยะยาวถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคบกันไปแล้วนะแบบตอนแรกก็ไม่ได้รู้อะไรกันหรอกแต่พอคบไปสักพักแล้วแบบ มันต้องทนอยู่กันอะ เพราะว่าคุณจะแบบจะต้องอย่างนี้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 มีความเครียดมีความตึงกับ กับเรื่องของความรักอยู่พอสมควร นะครับแต่ถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะฝังใจกับสิ่งที่เขาตัดใจไปแล้วว่าเขาจะเลือกคนนี้นะสมมติเขาคบไปแล้วนะสมมตินะ เหมือนกับแบบเหมือนจะชอบคุมชอบอะไรก็จริงแต่จริงในใจลึกๆเนี่ยก็คือเหมือนแบบยอมยอมคู่รัก นึกออกใช่ไหมครับ คือเหมือนปากก็ดีไปงั้นแหละ แต่จริงๆเนี่ย รัก รักมาก <laughs> นึกออกใช่ไหมรักมากอยากคุมเขาให้ได้อยากให้เขาอยู่ แบบของเราอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบดูเครียดไปความรักผมให้สักสี่เต็มสิบแล้วกันสามถึงสี่เต็มสิบแล้วกัน ผมว่ามันดูเครียดไปมันดูตึงมันดูตั้งจริงจังตั้งใจไปนะครับโอกาสมันก็เลย มันจะแบบเป็นความรักที่ดู ราบรื่นก็อาจจะดูยากนิดนึงแต่ถ้ามองในมุมนึงก็คือถ้าเกิดได้นะได้ได้คู่รักได้คู่ครองหรือได้อะไรที่มันเข้าใจกันจริงๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสตรงนั้นอยู่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่แบบ รักกันสุดๆอ่ะแต่อาจจะต้องแบบตามเขาหน่อยอะไรเงี้ยอืมถ้าเขาได้เป็นผู้นำก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่ นำมาฝากกันนะครับหวังว่าจะตอบโจทย์ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะนะครับถ้าใครต้องการ ข้อสงสัยอะไรมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามได้ทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าทาง เพจนะครับครูเอกเลขพยากรณ์หรือจะส่งมาข้อความทางไลน์นะครับหรือจะเป็นทาง โทรมาก็ได้ถ้าสะดวกถ้าคุยว่างสะดวกก็จะรับนะครับก็ปรึกษาได้ครับถ้าไม่นานมากนะก็ปรึกษาได้นะครับก็แล้ว พบกันนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ